สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หนองเวียงครับมาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยหนองเวียงครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะครับเนาะทีมงานรถตู้ยังมาบ่ฮอดครับ ปูกะเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว นี่คือ ถังครับถังน้ำที่บ่าวโทนใส่เป็นกระปุกออมสิน บ่าวโทนใส่ถังนี้ครับเป็นกระปุกออมสินซึ่งมีสองถังเนาะถังหนึ่ง น้องถุงเงินอีกถังหนึ่งน้องถุงทองครับ สำหรับน้องถุงเงินนี่สิหยอดเหรียญครับน้องถุงทองสิหยอดแบงก์ ก็หยอดได้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง ช็อตครับ ไฟแห้งโพดช็อต ก็เลยได้ น้องถุงทองเสียสละชีพครับ บ่าวโทนสินำมาผ่าครับพี่น้อง ตัวนี้สินำมาผ่าผ่าเครื่องแล้วก็เฮ็ดเป็นรางใส่ใส่หญ้าใส่หัวอาหารให้น้อง ทองทองแท้กับทองท่านครับ สร้างเขาแล้วพี่น้องสร้างมุ้งกระเบื้องเริ่มปฏิบัติการแล้วครับสำหรับมื้อนี้ พูนครับมีสายพานลำเลียงกระเบื้องพร้อม สายพานลำเลียงกระเบื้องทำงานกันเป็นทีมครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้พอดการส่งต่อทีละคนทีละคนทีละคน ปั๊บปั๊บ ใส่จักแผ่นก็วางเรีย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 งไว้ส่งขึ้นมาแล้วก็ปูทีเดียวครับ สุดยอดครับพี่น้อง ก็มีสายพานมีคนป้อนอยู่ข้างล่าง กุลสตรีป้อนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนก็เป็นสุภาพบุรุษครับ คอย จัดเรียงจัดเรียงเป็นเซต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 ไว้ปูครับ เบิ่งแล้วคือสิบ่เกินสามมื้อครับพี่น้องในการปูกระเบื้อง เบิ่งการทำงานแล้วเป็นระบบดีครับ นะครับ รอติดตามครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยก็กำลังเดินทางกลับมาเนาะครับเนาะ สำหรับไอ้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่บอกว่าให้อาบน้องอาบน้ำให้น้องดุกดิกแน่เดี๋ยวเอื้อยสิกลับมากอดก็คือน้องดุกดิกยังอาบน้ำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออายุยังบ่ได้ครับ น้องตอนนี้ได้ใส่แต่ทิชชู่เปียกครับพี่น้องใส่ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดโต้น้องครับ น้องยังอาบน้ำบ่ทันได้เนาะครับเนาะ ก็รอให้ได้รับวัคซีนรอให้อายุครบเราจั่งค่อยสิอาบน้ำให้น้องได้ครับ ครับพี่น้อง การทำงานของช่างเป็นระบบระเบียบครับ งานมันก็สิเดินเร็วเนาะครับเนาะทำ คนละหน้าที่ หยิบ จับซอยกันคนละหม่องคนละบอนมันก็แล้วเร็วครับพี่น้องงาน อืม ช่างไฟเพิ่นก็มาไล่ไฟครับ เนี่ยเพิ่นมาไล่ไฟเพราะว่า ไฟอยู่หม้องนี้มันมันบ่ติดครับ ก็เลยได้ใช้ไฟอยู่หม้องเดียว ช่างเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งไฟให้ น้องสองทองกินอิ่ม ได้กินแต่หัวอาหารครับมื้อเช้ากับหญ้ากับเฟืองแหม บ่าวโทนให้แต่หัวอาหารกับเฟืองเพราะว่าหญ้าสดหมด รอจักหน่อยสิเอาออกมาปลูกครับ บ่าวโทนก็สิไปวัดบันจานครับพี่น้องไป บูชาพระที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ทักมาบูชานำบ่าวโทนเนาะแต่ว่านำบ่าวโทนหมดครับนำบ่าวโทนบ่มีก็ต้องไปเอาอยู่วัด เพื่อที่จะส่งให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะก็รอมา สองสาม มื้อแล้วล่ะครับ รุ่นใดที่นำบ่าวโทนมีบ่าวโทนก็สิจัดส่งให้บ่เกินสองมื้อครับแต่รุ่นใดที่บ่มี ก็ต้องรอไปเอาอยู่วัดเนาะครับพี่น้อง ก็ เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจครับ เพิ่นอยากได้รุ่นที่ มีอยู่วัดเนาะครับรุ่นที่ต้องการ แหวนจั่งซี้ เลสจั่งซี้ เบี้ยแก้จั่งซี้นะครับก็คือ นำบ่าวโทนสิบ่ บ่ได้บูชามาเก็บไว้ครับเพราะว่าเป็นเป็นเครื่องรางเป็นวัตถุมงคลที่ค่อนข้างสิ มีราคาสูงเนาะครับเนาะถ้าเกิดว่าบ่าวโทนบูชามาเก็บไว้บางทีก็บ่มีคนบูชาต่อ มันก็สิเป็นการ บูชามาไว้ซื่อๆนะครับ แต่รุ่นที่เป็นเหรียญราคาหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยจั่งซี้บ่าวโทนก็สิบูชามาไว้ครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โอนเงินมาบ่าวโทนก็ส่งของให้ได้ทันทีเนาะครับเนาะ นี่ครับ การคือความคืบหน้าของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็คืบหน้าไปได้ เรื่อยๆครับพี่น้องคืบหน้าทุกมื้อเนาะ ความเป็นอยู่ของน้องๆก็ดีขึ้นครับบ่ว่าสิเป็น น้องสองทองหรือว่า น้อง ไอ้ดุกดิก ดิโด หรือว่าสิเป็นตูหลูเนาะครับเนาะก็สุขภาพดีครับแต่ละตัวสุขภาพดีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีร่าเริงแจ่มใสครับ เฮาปล่อยออกมาจั่งซี้เพิ่นก็อยู่กินสังเกตง่ายๆครับเวลาแพะเพิ่นสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีเนี่ยหางเพิ่นสิดิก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  เวลาเพิ่นย่างเล็มหญ้าจั่งซี้หางเพิ่นสิดิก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  คือกันกับเพิ่นสบายใจนะครับ หาเล็มหญ้าไปนำสั่นหางไปนำดิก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 จั่งซี้นะเพิ่นสบายใจครับพี่น้อง เฮาเห็นเฮาก็นั่งเบิ่งก็นั่งยิ้มไปนำเลยครับพี่น้องเห็นน้องสบายใจเห็นน้องกายสุขภาพกายดีเฮาก็ มีความสุขครับเลี้ยงเพิ่นแล้วเฮามีความเฮาก็มีความสุข อันใดที่มันต้องปรับต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเฮาก็สิปรับเปลี่ยนไปเรื่อย คือฝาฝั่งนี้เนี่ย เอฟ ซี ก็ว่าเออให้เอาออกซะบ่าวโทนก็คิดสิเอาออกอยู่ครับ เนี่ย แบบให้เพิ่น สามารถขึ้นลงได้ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับพี่น้อง แต่ที่ยังบ่เฮ็ดก็บ่แม่นหยังดอกครับ ก็คือว่ารอรอรอพื้นเฮาสิเฮ็ดเทื่อเดียวเลยนะครับพี่น้องเฮ็ดไล่ไปเรื่อยแต่ว่า ฝั่งนี้ก็น่าสิเอาออกก่อนก็ดีคือกันครับเพราะว่าสิเอาไม้มาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดฮ้านวางถังนี่ครับฮ้านวางถัง เดี๋ยวผ่าถังก่อนขั้นแรก แล้วก็สิเฮ็ดฮ้านวางถัง ใส่ไม้พวกนี้ละเฮ็ด เอาไว้ใส่หญ้าสด เวลาซื้อหญ้ามาแล้วเรามาสับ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 หญ้าใส่ฮางให้เพิ่นนะครับ สับหญ้าใส่ฮางให้เพิ่นมันสิได้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับพี่น้องบ่ได้กัดทิ้งกัดขว้างนะ ถ้าเรามามัดเป็นต้นให้เพิ่นก็สิกัดทิ้งกัดขว้างกัดทิ้งตัวใดกัดตกลงข้างล่างเหยียบแล้วบ่กินเลยครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้ตกลงข้างล่างแล้วบ่กินเลยจั่งแม่นมักความสะอาดคัก กะทีมงานรถตู้ยังมาบ่ฮอดครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงคิดว่าน่าจะฮอดเนาะครับพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งหลายในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจผลักดันให้ชื่อน้องทองพูนขึ้นไปติดโหลเงินเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆมื้อละห้ามื้อละสิบ เอฟ ซี มาติดตามใหม่ก็เพิ่มขึ้นมื้อละสี่สิบห้าสิบคนก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้องปีหนึ่งก็คือสิฮอดแสนครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งสร้างเสร็จก็คือสิครบแสนครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ให้กำลังใจทุกๆด้านเนาะครับบ่ว่าสิเป็นการคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหรือว่าเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจของ YouTube แบร์ครับสำหรับท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับแอดเฟซบ่าวโทนมาครับหรือว่าทักมาในคอมเมนต์หรือว่าทักมาในเฟซครับชายอิสระวงเล็บหนองคูซิตี้ครับเฟซบุ๊กบ่าวโทนเนาะครับเนาะหรือว่าช่องทางไลน์ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับทักมาโทรมาครับสอบถามได้ทุกเรื่องทุกราวครับพี่น้องกะบ่าวโทนสินำเสนอแต่เรื่องราวดีๆมีความสุขครับงดดราม่าไม่มีดราม่าครับช่องนี้มีแต่มันกับม่วนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ